สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับก่อนจะลงเขาก็จะทำการ test เช็คระบบก่อน ว่าตรงนี้จะลงได้ไหม ว่าจะเป็นดินแบบไหนครับแมคโครเขาจะทำแบบนี้ประจำ จึ๊บ ได้ไหม โอ้ ว่าไงท่าน ทุกอย่างต้องลองครับ ยืนห้ามยืนนาน หรือ <laughs> เองก็พูดไปทั่วนะเองนี่ มีการประสานงานรถบินอย่างเลย เอ้ย ลงปลาไหลเลยเว้ย จัดเลยจัดเลยเต้ย โอ้โห
ลงเลยจาน
โอ้ มีไหมเนี่ยปลา เดี๋ยวมาดูมุมนี้กัน เต้ยชอบหาปลาเว้ย อู้ ไม่มี หญ้าเยอะมากครับ เฮ้ยตรงนั้นแข็ง โอ้ ปลามันหนีออกหมดแล้ว มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยครับ จิรึบ โอ้ มิดเลยอ่ะ เรียบร้อยไม่มีปลาครับ ไป ตามไปครับ หาปลาอย่างเดียว ทุกอย่างมันต้องมีปลาครับ มองไม่เห็นหรอ สวิงมาแบบน่ากลัวมากอะ โอ้ดูสระเขาอะ เออ แข็งครับ เออหาปลาอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าตรงนี้ปลาไหลมันเยอะ เอ๊ะ ไหนปลา ไม่มี ลึกครับตรงนี้ โอ้น้ำมันใสดีนะเนี่ย เนี่ยโครงการถ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงได้เลยครับเอาวัชพืชนี้ออกให้หมด แล้วก็เลี้ยงปลาครับ เฮ้ยเอาเอาครูมา เอาครูมาแล้ว ปลาไหลปลาไหลปลาไหล ตัวใหญ่ไหม โอ้ยเซมโอ้ยเซมสู้อะ ต้องให้ปลาเนียวต้องให้ปลาเนียวโอ้กำลังต้ม
นี่เต่านี่หว่า
<laughs> ไม่มีแล้ว อ๋อมันมันใส่หัวจรวดเนาะ น่าจะมุดได้อะ เฮ้ยตรงนี้แหละ ตักมันเซียนนะวะ ไม่มีแล้ว
ผู้จัดการเนี่ย
แล้ว อุ้ย ทำไมมันมิดอย่างเงี้ย อันตราย อันตราย ลบแล้วลบแล้ว
ประสานรถบินไม่รอเลยครับ
ไม่มีหรอก นี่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 ตรงเนี้ย นั่นแหละนั่นแหละล้วงเลย ไหน อ่าได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> นักข่าวหลาย